ครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับใน อี พี ที่สามร้อยหกสิบสี่ก็ณอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับแถวแม่น้ำคู้ซอยสองนะครับผม วันนี้ มากับ น้าตกหลิวก็ทางซ้ายทางขวานะครับผมทางข้างลงสูบเล็กนะครับผม แล้วทางด้านซ้ายก็มีน้าๆหลายๆท่านครับผมมาตั้งแต่เช้าครับผมวันนี้ผมเพิ่งลงครับช่วงบ่ายนะครับมาลุ้นกันว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับผมช่วงนี้น้ำค่อนข้างลดเยอะครับผมโอ้น่าจะพ้นหญ้าครับผมวันนี้มาตกระยะสี่ห้ากับห้าสี่ครับผมกับไม้ตายนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าคอยติดตามรับชมครับ ยังไงวะปลาเนี่ย เกี่ยวอย่างเดียวเลยปลาเนี่ย โอ้ไม่เกี่ยวนี่หว่ามันกินเบาแท้ แต่ โอ้ เปล่าปลานิล
เอาไม่ทันเลย
มัวแต่ใส่อันนี้อยู่ โอ้เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เต็มปากอยู่ โรเด็ก ปล่อยปลาเพิ่งปล่อยมัน ตัวไม่ใหญ่อะ สวยครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับผมใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับในปีที่สามร้อยหกสิบสี่นะครับผมณแถวอบตอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม วันนี้ลงชิงหลิวไปสามระยะครับระยะสามเก้า สี่ห้ากับห้าสี่ครับผม กับตกตุ้งติ้งเหยื่อสดคันหนึ่งครับ ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ครับผมส่วนใหญ่ปลาชะโดเข้ากวนครับ ปลานิลเลยไม่ค่อยเข้าครับผมมีคณะก็ได้ตัวไปเยอะอยู่พอสมควรครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี ที่สามร้อยหกสิบสี่นะอบตแม่น้ำคู้ซอยสองนะครับผม ตกชิงหลิวไปสามระยะครับระยะสามเก้าสี่ห้าและห้าสี่ครับผมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผม ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผมวันนี้มากินช่วงเย็นพอได้ตัวไปครับผม โอ้ไส้เดือนหมดเป็นถังเลยครับผมพอได้ตัวครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผม อี พี ที่สามร้อยหกสิบสี่ครับผม ทาง อันนี้นะก็ได้เยอะมากครับผมน่าจะสิบที่สิบโลครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ